สวัสดีค่ะ เรื่องราวของเรา ต้องขอบอกเลยว่า มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุด ตั้งแต่ที่เราเกิดมา แบบที่เราไม่เคยคิดเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้น มันจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง แล้วมันจะเกิดขึ้นกับเรา เอาเป็นว่า เพื่อเป็นอุทาหรณ์ เพื่อเป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ฟัง เราจะขอเล่าสิ่งที่เราจำได้ ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกัน เรื่องราวของเรา ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่แต่งงานมาได้ประมาณสามปี ชีวิตของเราก็มีความสุขมาก พวกเราช่วยกันทำงานหาเงิน เอาเงินมาซื้อบ้านซื้อรถ เพื่อจะสร้างครอบครัวของตัวเอง แต่หลังจากที่อยู่ไป ก็ปรากฏว่า แม้ว่าทุกอย่างจะดีมากๆ แต่ก็ไม่อาจเพอร์เฟกต์ไปได้ทุกอย่าง เพราะมันก็มีอยู่อย่างหนึ่ง ที่สามีของเราไม่สบายใจ แล้วก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือการมีลูก ที่พวกเราพยายามกันมาตลอด แล้วก็เป็นความฝันของสามี ที่เคยวางแผนกันไว้ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่แต่งงาน จนหลังจากที่เวลาผ่านไป เราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แม้ว่าจะไปหาหมอ แต่หมอก็ไม่อาจให้คำตอบได้ จนสามีของเราเริ่มถอดใจ แล้วก็พูดคุยกันว่า ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีก็คือไม่มี แล้วเขาจะไม่กดดัน ไม่พยายามที่จะโทษเราอีก ตอนนั้นก็สบายใจขึ้น จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น ก็เป็นวันปกติเหมือนกับวันทั่วไป แต่ทว่า หลังจากที่สามีของเรากลับมา เขาก็ชวนเราไปเที่ยว ไปนอนค้างที่ทะเลกันสักคืน ซึ่งเราก็มีความสุขมาก แล้วก็ตกลงที่จะไปกับเขา วันนั้นก็เที่ยวกันไป ก็เล่นน้ำกันด้วยความสนุกสนาน พอตกเย็นก็แวะไปนอนที่รีสอร์ท จนถึงช่วงเช้าของอีกวัน พวกเราก็แวะรับประทานอาหาร แวะกินกันไปตลอดทาง ซึ่งเราก็กินของแปลกๆหลายอย่าง จนกระทั่งกลับมาถึงคอนโด เราก็รู้สึกว่า เรามีอาการท้องเสีย รู้สึกไม่สบายตัว รวมทั้งอยากที่จะอาเจียนออกมา ทำให้ในตอนเย็น สามีก็เลยพาไปหาหมอ ซึ่งก็ได้ยามาตามปกติ แต่ทว่า ในคืนวันนั้นเอง อาการของเราก็หนักมากขึ้น จนต้องหยุดงานไปหลายวัน เพื่อพยายามที่จะรักษาตัวเอง แต่หลังจากนั้น หลังจากที่เวลาผ่านไป สี่ถึงห้า วัน มันก็เกิดเรื่องบางอย่างขึ้น เมื่อในช่วงกลางดึก ที่สามีของเราเลิกงาน แล้วก็กลับคอนโดมาด้วยความทุกข์ใจ แล้วอยู่ๆ เขาก็ได้พูดกับเราว่า นี่เธอ เรากลับไปอยู่บ้านกันไหม กลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด เราคิดถึงบ้าน อยากไปอยู่ที่อากาศดีๆ ไม่ต้องมาวุ่นวายในเมืองอีกแล้ว เฮ้ย ตัวเองพูดอะไรเนี่ย จะบ้าหรือเปล่า บ้านก็จองกันไว้แล้ว เดือนหน้าก็จะเข้าอยู่แล้ว แล้วทำไมอยู่ๆ ถึงมาพูดอะไรแบบนั้น แล้วกลับไปจะทำอะไรกิน เราไม่ไปหรอก อยู่ดีๆ จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดได้ยังไง หลังจากที่คุยกันในวันนั้น เราก็งงมาก แล้วก็บอกไปเลยว่า เราไม่อยากไป เพราะไม่เคยอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็อยู่ในเมืองมาตั้งแต่เกิด แม้พ่อกับแม่จะเป็นคนต่างจังหวัดก็ตาม แต่เราก็มาอยู่กับป้าที่กรุงเทพ จนถึงตอนที่ป้าเสีย แล้วก็มาแต่งงานกับสามี คือเราพยายามคัดค้าน หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ไป รวมทั้งไม่เข้าใจเหตุผล ว่าทำไมถึงตัดสินใจปุบปับ แล้วก็ยืนยันที่จะไปแบบนั้น ทำให้ในช่วงนั้น เราก็ทะเลาะกันหลายครั้ง จนมันมาถึงจุดที่ว่า สามีของเรายื่นคำขาด ว่ายังไงเขาก็จะกลับไป จนถึงขั้นลาออกจากงาน เอาใบลาออกมาวางให้เราดู ซึ่งเราก็ตกใจมาก รู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก อนาคตที่วางไว้พังหมด แล้วก็มาถึงจุดที่ว่า สามีของเรายกเลิกการจองบ้าน จนถูกหักมัดจำไปก้อนหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดที่ทำมา ก็เพื่อเป็นการยืนยัน ว่าจะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง ยังไงเราก็จะกลับไป ส่วนเธอก็แล้วแต่ละกัน ถ้าไม่ไปก็ไม่ต้องไป อยู่ที่นี่ไปคนเดียว แล้วนานๆที ค่อยมาเจอกันก็แล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเวลาไม่กี่สัปดาห์ มันทำให้เรารู้สึกเครียดมาก รวมทั้งสามีหยุดจ่ายค่าเช่า แล้วก็ยกเลิกสัญญาเช่าคอนโด คือพยายามทำ แล้วก็บีบเราทุกอย่าง เตรียมตัวล่วงหน้าเอาไว้หมดเลย เหมือนไม่ว่ายังไง เขาก็จะกลับไปให้ได้ ซึ่งเราก็งงมาก และเมื่อถามเหตุผล เขาก็จะพยายามบอกปัดไป พยายามบอกเหตุผลหลายๆอย่าง แต่เราก็รับรู้ แล้วก็รู้สึกได้ว่า เหตุผลที่เขาบอกมา มันไม่ใช่เหตุผลจริงๆ และสิ่งที่เราสงสัย รวมทั้งรับรู้ได้อีกอย่างก็คือ ในตอนนั้น พฤติกรรมสามีของเราแปลก คือจะหวงโทรศัพท์มาก ไม่ยอมให้เราเปิดดู แล้วเวลาที่ลุกไปไหน เขาก็จะวางคว่ำหน้า รวมทั้งมีความลับ ชอบแอบออกไปคุยคนเดียว รวมถึงเวลาที่เรานอนหลับ เขาก็จะชอบแอบคุย โดยที่เขาไม่รู้ว่า เราเห็นแสงไฟ แล้วก็พยายามที่จะแอบดูอยู่ แต่ถึงอย่างนั้น เราก็ไม่รู้จริงๆว่า เขากำลังแอบคุยกับใคร เวลาที่ถามก็จะโมโห รวมทั้งเปลี่ยนรหัสโทรศัพท์ จนเรารู้สึกเครียดมาก เกิดเป็นความไม่สบายใจ เครียดจนนอนไม่หลับ มีอาการละเมอ รู้สึกเหมือนตัวเองจะเป็นบ้า จนไม่รู้แล้วว่า ในช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เราอาละวาดที่ทำงาน รวมทั้งทำงานผิดพลาดหลายครั้ง จนกระทั่งในที่สุด เราก็โดนไล่ออกจากงาน สุดท้ายพอเรื่องเป็นแบบนั้น เราก็ทำอะไรไม่ได้ คิดอะไรไม่ออก แล้วก็ไม่มีที่ไป มันก็เลยต้องกลายเป็นว่า เราต้องยอมรับกับความจริง ว่าจะต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่ที่บ้านแม่ของสามี ทำให้ในวันนั้น วันที่เราเก็บของ แล้วก็นั่งรถไปกับสามี เราก็ร้องไห้ไปตลอดทาง เหมือนกับน้ำตามันไหลออกมาเอง ใจเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แล้วก็คิดอะไรไม่ออกทั้งนั้น วันนั้นหลังจากที่นั่งรถไปเรื่อยๆ เราก็เห็นว่า ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนขึ้น คือสามีคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา โดยที่ใส่สมอลทอล์กแล้วก็คุยเบาๆ เหมือนกับพยายามไม่ให้เราได้ยิน จนในที่สุด หลังจากที่นั่งรถมากว่าห้าชั่วโมง เมื่อไปถึงบ้านของสามี ก็ปรากฏว่า เราได้พบเจอกับเรื่องบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกช็อก แล้วก็อึ้งมากที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จากที่เขาบอกว่า จะพามาอยู่ที่ต่างจังหวัด มาอยู่ที่บ้านเกิดของเขา แต่เมื่อมาถึง ก็ปรากฏว่า เขาไม่ได้พาไปอยู่ที่บ้าน ไม่ได้พาเข้าบ้านไปหาแม่ แต่กลับกลายเป็นว่า เขาพาไปอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่เก่ามาก บุผนังด้วยสังกะสี เทพื้นด้วยปูนหยาบๆเสาทำด้วยไม้บางๆแทบไม่ต่างจากบ้านของคนงาน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกล อยู่ท้ายสวนที่แม่ประกาศขาย โดยที่เขาให้เหตุผลว่า พวกเราอยู่กันที่นี่แหละ แล้วค่อยๆสร้างตัวกันไป ไม่อยากไปรบกวนผู้ใหญ่ แล้วอีกอย่าง จะให้เราไปอยู่กับแม่ของเขา มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่สมควร แม้ว่าในตอนนั้น เราจะเข้าใจสิ่งนั้นดี ว่าแม่เขาไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ แล้วก็ไม่อยากให้แต่งงานมาตลอด จนมีปัญหากันอยู่หลายครั้ง แต่เราก็ขอสามีว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม อยากจะขอเข้าไปไหว้ท่านสักครั้งหนึ่ง แต่สามีก็ไม่ยอม แล้วก็ไม่พาเราไปที่บ้าน โดยที่ตัวของเขา หลังจากที่พาเรามาส่ง เขาก็ขับรถกลับไปที่บ้านคนเดียว เออ เรากลับไปคุยกับแม่มาแล้วนะ ตกลงว่าเราจะอยู่ที่นี่แหละ คงไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านกับแม่ แล้วถ้าเบื่อ ก็ให้ปลูกต้นไม้ ให้ทำไร่ทำสวนไป หรือถ้าอยากจะเลี้ยงปลา อยากจะหารายได้เสริม เดี๋ยวจะไปซื้อพันธุ์ปลามาให้ อยากได้อะไรก็บอกละกัน ในค่ำคืนวันนั้น หลังจากที่สามีกลับมา แล้วก็พูดกับเราแบบนั้น มันทำให้เราแทบจะเป็นบ้า เราก็เลยขึ้นเสียงใส่เขา จนเขาบอกกับเราว่า จะด่าเขาก็คงไม่เป็นอะไร อยากด่าอะไรก็ด่าไป แต่ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ แล้วยิ่งปรับตัวได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเครียดน้อยลงเท่านั้น แล้วหลังจากนั้น ในช่วงเวลาที่ต้องทนทุกข์ เราก็มักจะเห็นว่า สามีของเราแทบจะอยู่บ้านนับครั้งได้เลย คือจะออกไปข้างนอกตลอด ออกไปโดยที่ไม่ชวน ไม่บอกว่าจะไปไหน รวมทั้งหลายครั้งเวลากลับมา ตัวของเขาก็จะมีกลิ่นหอม ลักษณะเหมือนอาบน้ำ เวลาที่กลับมาจากข้างนอก ส่วนเรื่องอาหารการกิน คือตั้งแต่ที่อยู่บ้านหลังนี้มา สามีไม่เคยกินข้าวกับเราเลย ไม่เคยร่วมโต๊ะแม้แต่ครั้งเดียว แล้วสิ่งที่เรากินก็คือ สามีจะซื้อข้าวกล่องมาให้ เอามาให้เรานั่งกินคนเดียว บางครั้งก็กินได้บ้าง บางครั้งก็กินไม่ได้ เพราะรสชาติมันค่อนข้างแปลก เป็นอาหารที่ไม่ชินปาก ไม่เหมือนกับที่เราเคยกิน จนเมื่ออยู่ไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งบรรยากาศรอบตัว มันทำให้เรารู้สึกว่า เรากำลังถูกขัง ถูกจับให้อยู่ในที่ที่หนึ่ง โดยที่ไม่ให้เจอผู้คน นอกจากตัวของเขาแค่คนเดียว แล้วก็ปรากฏว่า ในวันหนึ่งนั้น ซึ่งเป็นวันคืนเดือนหงาย เราก็ได้เห็นว่า สามีของเรากำลังเดินถืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เดินไปรอบที่ดินสี่เหลี่ยม พร้อมกับคุยโทรศัพท์ ก่อนที่จะทำอะไรบางอย่าง แล้วก็เดินกลับเข้ามา แล้วเราก็รู้สึกว่า ในช่วงนั้น เรานอนแทบไม่หลับเลย เหมือนกับตื่นตลอดทั้งคืน หลับตาก็เหมือนจะมองเห็นผี เหมือนมีผีมาเดินอยู่รอบบ้าน บางทีก็มาเดินอยู่ปลายเตียง แล้วพอใกล้จะเช้า ผีเหล่านั้นก็จะเข้ามานอนทับ มาเกาะแข้งเกาะขาของเรา แต่เราก็พยายามคิดว่า เราน่าจะประสาทหลอน แล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างไปเอง จนทำให้เราอ่อนเพลีย ร่างกายไม่มีแรง เหมือนกับคนที่กำลังจะตาย จนในตอนนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่สามีกลับมาตอนเช้า แล้วเหมือนกับเราจะได้สติ ก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่เราเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับเรา ทำไมถึงต้องทนอยู่ ทำไมถึงต้องมาอยู่ที่แบบนี้ ถ้าทนไม่ไหวก็แค่เลิกกันไป ย้ายกลับไปอยู่บ้านของตัวเอง ไม่เห็นต้องเอาชีวิตมาทิ้ง มาจบชีวิตอยู่ในที่แบบนี้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราไม่ไหว เราออกไปจากที่นี่ไม่ได้ มองไปทางไหนก็กลัวไปหมด รวมทั้งตัวของเขาเอง ตั้งแต่ที่พาเรามา เขาไม่เคยพาออกไปไหนเลย รถก็ไม่ให้ใช้ โทรศัพท์ก็ยึดไป ซึ่งถึงแม้ที่ในสวนจะกว้าง แต่เราก็รู้สึกกลัว แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหน แล้วก็มาถึงจุดที่ว่า ทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้า เราก็จะพบว่า สามีของเราจะหายตัวไป เหมือนกับแอบหนีไปตอนหลับ แล้วก็จะกลับมาตอนเที่ยง บางทีก็กลับมาตอนเย็น จนหลายๆ ครั้ง เราแทบจะไม่ได้เจอกัน รวมทั้งตัวของเขาเอง จะชอบหนีออกไปนอนนอกห้อง ไม่นอนในห้องกับเรา แล้วก็หายไปตอนเช้ามืด จนมาถึงจุดหนึ่ง เราก็พบว่า หลายๆ ครั้งที่ตื่นมา ตัวของเรามักจะมีรอยช้ำ บางทีก็เป็นรอยแผล จนถึงขั้นเลือดตกยางออก คือรู้สึกเจ็บมากๆ เหมือนกับว่าถูกทำร้าย แต่ก็จำเหตุการณ์ไม่ได้ ไม่รู้ว่าตัวเองโดนอะไร แล้วก็หาที่มาของสิ่งนั้นไม่เจอ พอทุกอย่างมันเริ่มหนักเข้า เราก็เริ่มกินไม่ได้ กินอะไรไปก็อ้วกออกมาหมด นอนก็นอนร้องไห้ รู้สึกว่าตัวเองปวดท้อง มีอาการหนาวสั่น จนต้องกินยาแก้ไข้ แล้วก็กินยาแก้ปวดทุกวัน แล้วก็มาถึงวันหนึ่ง วันที่เรื่องเริ่มแดง แล้วเริ่มชัดก็มาถึง เมื่อในบ่ายวันหนึ่งนั้น ในขณะที่เรานอนอยู่บนเตียง ด้วยอาการแน่นหน้าอก แล้วก็หายใจไม่ออก เราก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า สามีที่อยู่ในห้องน้ำกำลังคุยโทรศัพท์ โดยที่เปิดลำโพงคุย เราก็เลยพยายามแอบฟัง และในตอนนั้น เราจับใจความได้ว่า สามีกำลังจะออกไปข้างนอก แล้วเสียงปลายสายที่ทะลุออกมา ก็เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง วันนั้นก็ร้องไห้ คือน้ำตาไหลออกมาเองเลย ซึ่งมันค่อนข้างชัด แล้วก็เป็นแบบที่คิดแน่ๆ คือสามีน่าจะมีคนอื่น แล้วก็พาเรามาขัง ทำให้ในวันนั้น เราก็เลยแกล้งนอนหลับไป แล้วหลังจากที่สามีออกมา เขาก็แต่งตัวให้ตัวเองดูดี แล้วก็ฉีดน้ำหอม ก่อนที่จะเดินมาแอบดูเรา แล้วก็ค่อยๆเดินออกไป ในตอนนั้น เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว จะต้องรู้ให้ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพอสามีของเราออกไป ได้เวลาประมาณสักห้านาที เราก็วิ่งตามออกไปเลย และเมื่อวิ่งไปถึง เราก็ได้เห็นว่า มีรถปาเจโร่คันหนึ่ง เป็นรถสีดำ ซึ่งสามีเรากำลังขึ้นไป โดยที่คนขับรถคันนั้น ก็คือจอย ซึ่งเป็นแฟนเก่าของสามี ที่เคยคบกันมาเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อน ก่อนที่จะมาคบกับเรา ตอนนั้นเรากรี๊ดเลย คือรับไม่ได้แบบสุดๆแล้วทำแบบนี้กับเราได้อย่างไร ทำเหมือนกับเราไม่ใช่คน เอามาทิ้งไว้ท้ายสวน แล้วจะปล่อยให้ตรอมใจตายแบบนั้น ไปเลย ไปเลยจอย มันตามมาไม่ได้หรอก พี่กั้นเอาไว้หมดแล้ว และสิ่งที่ได้ยินก็คือ สามีของเราพูดเองเลยว่า ให้รีบขับรถออกไป ยังไงก็ตามไปไม่ได้ เพราะเขากั้นเอาไว้หมดแล้ว ซึ่งในตอนนั้น เราไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาพูดหมายถึงอะไร แล้วเขากั้นเอาไว้ด้วยอะไร และด้วยความที่เราจะเป็นบ้า เราก็ไม่สนใจแล้ว แล้วก็กะว่า จะเดินไปเรื่อยๆ จะไปถึงไหนก็ถึงกัน เดี๋ยวค่อยไปหารถเอาดาบหน้า ยังไงวันนี้ เราก็จะต้องออกไปจากที่นี่ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ ว่าในวันนั้น เราเดินออกมาเป็นชั่วโมง โดยที่วิ่งสลับเดิน จนเนื้อตัวเลอะเทอะไปหมด แต่ไม่ว่าจะทำยังไง เราก็ไปไม่ถึงถนนเสียที แล้วในตอนนั้น สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด ที่ได้เกิดขึ้นกับเรา มันก็คือว่า ตอนที่เราหันหลังกลับไป บ้านก็จะอยู่ไม่ไกลเสมอ แม้จะหันหลังวิ่งก็ตาม คือเหมือนกับวิ่งออกจากบ้านไม่ได้ มันเหมือนกับมีบางอย่าง ทำให้เราติดอยู่กับบ้านหลังนั้น ตอนนั้นรู้สึกงงมาก เลยพยายามตั้งสติ แล้วก็เดินกลับไปที่บ้าน คือคุณผู้ฟังเชื่อหรือไม่ว่า เราใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เราก็เดินกลับไปถึงบ้านหลังนั้น ทำให้หลังจากนั้น เราเลยมองไปรอบบ้าน แล้วก็ตั้งสติให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะรู้สึกว่า มันค่อนข้างชัด คือมันชัดมากๆว่าเราไม่ได้มาอยู่แบบปกติ แต่น่าจะโดนอะไรสักอย่าง คือบ้านมีแต่ของแปลกๆมีการจุดธูปรอบบ้าน มีถ้วยชามบายศรี มีอะไรเยอะแยะไปหมด รวมถึงรอบที่ดิน ก็มีสายสิญจน์ ที่สามีของเรา เดินเอาไปล้อมเอาไว้ แล้วตั้งแต่วันนั้น สามีไม่พูดกับเราอีกเลย รวมถึงไม่ค่อยกลับบ้าน แล้วที่ทำร้ายจิตใจที่สุด ก็คือเขาไม่แอบแล้ว ให้ผู้หญิงคนนั้นมารับถึงหน้าบ้าน แล้วก็ขึ้นรถออกไปด้วยกัน โดยที่เรายืนมองอยู่ เมื่อเรื่องราวมาถึงขนาดนี้ ในที่สุด มันก็ดำเนินมาถึงวันสุดท้าย ที่เราทนไม่ไหวอีกแล้ว เราก็เลยบอกกับเขา ตอนที่เขาจะออกไปว่า ถ้าหากไม่ปล่อยเราไป วันนี้เราจะตาย คือไม่ต้องกลับมาคบกับเราก็ได้ ขอแค่ให้ปล่อยเราไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่พูดไปแบบนั้น คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เขาไม่แยแสเราเลย เขาได้แต่แสยะยิ้มให้ แล้วก็นั่งรถออกไปกับผู้หญิงคนนั้น ถึงจุดนั้น เราถึงขั้นกรี๊ดจนสลบ จนถึงขั้นไม่รู้สึกตัว แล้วเราก็ฝันว่า ในฝันนั้น มีผู้หญิงอยู่สองคน คนหนึ่งเป็นคนแก่ อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงสาว กำลังนั่งยองๆจ้องเราอยู่ โดยที่มีเขี้ยวดำฟันดำ มีลิ้นยาวจนถึงคอ แล้วกำลังเลียขาของเรา ซึ่งมันทำให้เรากลัวมาก จนกรีดร้องขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่คุณผู้ฟังคะ สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาในครั้งนั้น ก็ปรากฏว่า เราเห็นญาตินั่งอยู่เต็มเลย น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน คือมีทั้งพ่อกับแม่ของสามี มีลุงป้าน้าอาที่เคยเห็น มีญาติผู้ใหญ่ที่เราไม่รู้จัก แล้วเมื่อมองไปอีกทาง เราก็ได้พบว่า ในบ้านที่เรานอนอยู่นั้น มีพ่อกับแม่ของเราอยู่ด้วย แล้วก็มียาย มีหลาน มีญาติญาติของเราอีกหลายคน แล้วพอฟื้นขึ้นมา เราก็พบว่า เขาเอาอะไรมาให้กินก็ไม่รู้ แล้วก็พูดกับเราว่า รอดแล้วลูก หนูน่าจะรอดแล้ว แล้วเราก็ได้ยินเสียงพระสวด ซึ่งพอหันไป เราก็ได้พบว่า บนหัวนอนของเรานั้น มีพระนั่งสวดอยู่หลายองค์ ถึงจุดนั้น เรารู้สึกงงมาก แต่ก็โล่งหัวแบบสุดๆแล้วสิ่งที่งงที่สุดก็คือ สามีของเรา ร้องไห้โผล่เข้ามากลางวง แล้วก็เข้ามากอดทันที โดยที่ญาติผู้ใหญ่ช่วยกันจับ แต่ก็ต้านสามีเราไม่ได้ แล้วหลังจากนั้น เราก็ได้เห็นว่า สามีของเราร้องไห้ขี้มูกโป่ง ร้องไห้เหมือนกับเด็ก แล้วก็กอดอยู่แบบนั้น สุดท้ายแม่ต้องเข้ามาปลอบ แล้วก็ดึงตัวของสามีออกไป ก่อนที่จะได้เห็นว่า แฟนเก่าของสามีเรานั้น ยืนอยู่กับเด็กลูกครึ่งสองคน แล้วก็ร้องไห้เหมือนกัน จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เรารู้สึกงงมาก จนถึงขั้นคิดว่า นี่คืองานศพ แล้วเราได้ตายไปแล้ว แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่ เมื่อเรื่องทุกอย่างสงบลง เขาก็มาเล่าให้เราฟัง แล้วเราก็ได้รู้ความจริงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาบอกว่าเราโดนของ แต่ไม่ได้โดนที่นี่ คือโดนตอนขากลับจากทะเล ซึ่งถ้าหากคุณผู้ฟังจำได้ คือในช่วงแรก ที่เราเล่าให้ฟังว่า เราไปเที่ยวทะเลกับสามี แล้วก็กินของแปลกๆหลายอย่าง ก่อนที่จะนั่งรถกลับมา แล้วก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น หรืออาจจะมีของลอยมาระหว่างทาง เป็นลมเพลลมพัดมา คือพอกลับมาถึงคอนโด สามีเห็นเราเป็นคนอื่น คือมีหน้าของคนอื่นซ้อนกันอยู่ ลักษณะเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงสาวอีกคนหนึ่ง แล้วหลังจากนั้น นิสัยของเราก็เปลี่ยนไป เขาก็เลยพยายามช่วย พยายามจะทำทุกอย่าง แต่เราไม่รู้ตัว พูดอะไรก็ไม่เข้าใจ ก็เลยพากลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ติดต่อกับแฟนเก่า เพราะเขาพยายามขอให้แฟนเก่า ที่มีพ่อเป็นหมอผี เข้ามาช่วยเหลือเรา และความเป็นจริงอีกอย่างก็คือ เขาไม่เคยนอกใจเลย รวมทั้งเธอก็มีลูกแล้ว มีสามีเป็นชาวต่างชาติ แล้วเราก็ได้รู้อีกอย่างว่า คือหลังจากที่สามีของเรา ถกเสื้อแขนยาว รวมทั้งเปิดเสื้อขึ้นมา เราก็ได้เห็นว่า เขามีแต่แผลเต็มไปหมดเลย คือเราทำร้ายเขาทุกคืน เขาก็เลยต้องหนีไปนอนข้างนอก โดยที่ไม่ทำร้ายเราแม้แต่ครั้งเดียว แต่ที่เรามีรอยช้ำ มีรอยแผลอยู่หลายแผล นั่นก็เป็นเพราะว่า เราอาละวาด แล้วเขา ก็พยายามจับตัวของเราไว้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเรา ทุกคนรับรู้กันหมด ทั้งพ่อกับแม่ของเรา ทั้งครอบครัวและญาติญาติ คือทุกคนก็รู้กันหมดเลย แล้วก็รู้ที่พามารักษา โดยที่มีแค่ตัวของเราเอง ที่ไม่เคยรู้เรื่องราวทั้งหมด ตอนนั้นก็เลยพยายามถาม ว่าทำไมถึงไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง แต่สามีก็บอกว่า เขาพยายามบอกแล้ว คือพยายามบอกหลายครั้งมากๆ รวมทั้งตอนอยู่ที่กรุงเทพ ก็พาไปหาพระที่วัดตั้งหลายครั้ง แต่เราจำไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ตัว รวมถึงมองโลกในแง่ร้าย เห็นถูกเป็นผิด ซึ่งน่าจะมาจากสิ่งเหล่านั้น ที่พยายามครอบงำเราอยู่ ในท้ายที่สุด เราก็หายกลับมาได้ สิ่งของเหล่านั้นหลุดออกไปจากตัว จากความพยายามของเขา และเมื่อนึกย้อนกลับไปเมื่อใด เราก็ยิ่งรักเขามากๆ ขอบคุณที่เขาไม่ทิ้ง พยายามช่วยเราจนหาย ยอมเสียการเสียงาน ยอมเจ็บตัว จนมีแผลอยู่หลายแผล แล้วก็ขอบคุณเขามากๆ ที่พาเรามารักษา จนหายเป็นปกติได้อีกครั้ง แล้วเราก็สัญญาเลยว่า เราจะดูแลเขา จะทำดีกับเขาตลอดไป จนกว่าจะสิ้นลมหายใจของเรา